วันนี้จะมาบอกเทคนิคดีๆนะครับ ท่านใดที่อยากจะคัดลอกตัวหนังสือที่มันอยู่กับรูปภาพ เราสามารถทำได้ตามนี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่แกลเลอรี่ แล้วเราก็ไปดูตัวหนังสือที่เราต้องการที่จะนำออกมาเป็นตัวอักษรที่เราจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ต่อ เราสามารถที่จะกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับ iPad ผู้ที่ใช้ iPad iOS 17 นะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นให้เราแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับ ตัวเขาจะเขียนว่าคัดลอกทั้งหมดนะครับ ให้เราไปที่คัดลอกทั้งหมด หลังจากนั้นให้เรากดออก เราก็ไปที่ตัวโน้ตนะครับ แล้วเราก็สามารถที่คัดลอกเมื่อกี้เราสามารถเอามาวางตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่โน้ตเห็นนะฮะ เห็นนะ เป๊ะเลยไหมครับ นี่ฮะ มาหมดเลยเมื่อกี้ที่มันอยู่กับรูปภาพ เราไม่ต้องแบบพิมพ์ทีละตัวสองตัวอย่างนี้มันก็ค่อนข้างช้า วิธีตรงนี้เราสามารถนำไปใช้ได้เลย รวดเร็วแล้วก็สะดวกด้วย เราก็ไม่ต้องไปโหลดแอปเพิ่ม แต่มันจะมีมาอยู่ใน iPad ที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ที่เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ